สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสบายดี FC ที่ฮักแพง ว่าสิอยู่ไกลหรืออยู่ทางีไกลพี่น้องเอ้ย
สบายด พี่น้อง กินข้าวแลง
พบพ้อกันแล้วกับช่องน้องหมวยพี่น้อง
แกงโง่
แกงเห็ดละโงก
เมนูเฮามีหยังแหน่มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
มีหลับเท้า
แกงหน่อไม้
แจวแกงหน่อไม้
แจ่วหมักพริกพี่น้องหมักพริกบ้านเฮา
แกงเห็ดละโงกบ้าน
อันนี้แกง
แกงเห็ด
หน่อไม้ใส่จิรอหรือว่าจิโปมอะไรพี่น้องเอ้ย
มีผักแวนปุ้ย
ตามไปด้วย แกงเห็ดละโงกฮ้อนๆแล้วก็ลาบเทาพี่น้อง
ลาบเข้า <coughs> คงกินแซ่บ
มีไงว่าของกินแซ่บ
สบายดีกินข้าวแลง
อ้าวน้องมวย <laughs>
สบายดีป่ะลูก
บ่าวค้อนคิดว่าเขียดไม่ไข่ซะดอก <laughs> บ่เล่นว่าหัวกันพี่น้อง น้องมวยเพิ่นย่างหยังอันนี้
อย่างเห็ดละโงก
สบายดีป้าลุงนะแม
ส่บายดีละจ้า สบายดีป่ะลูกอีกเทื่อหนึ่งโดยการบังคับ
พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเมนู ย่างเห็ดละโงก
แล้วก็เอือบเกลือ เอือบเกลือแล้วแล้วก็มา ขึ้นเตาไฟได้เลย เขาก็ย่างจน
เพราะว่ามื้อนี้เฮากันนอนหน้าเนาะซะมวย
สุกหั้นแหล้วเนาะ ตอนหน้าแต่ว่าออกเดึกแท้
แม่นหลังจากที่กินข้าวแล้วก็สิพากัน ออกไร่ออกนาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ตกซ้ำ
โอ้ย มันเป็นหยังเกลือขี้เถ้าแหน่แซ่บ
กินข้าวก็แซ่บมันหลายแนวกิน
เฮ้ยผมไม่แคร์กินเนาะ
แกงหน่อไม้ก็ห่อนๆแกงเห็ดก็ห่อนๆลาบเทาอยากซี่เย็นแน่
เห็ดละโงกมันเป็นหนามมันนานสุกนะแม่
ฟังหันแล้ว
มากินข้าวไหมน้องมวย เจ้าหน่อยออกไร่ออกนาได้
ปลาเถอะ สิมันเนี้ยแท้
แน่แน่ แน่เอาไม่ ไม่บอกเอาแล้ว
มันได้กินข้าวอยู่เฮือนไผ เฮ็ดของกินแล้ว
เข้าเฮือนไผ่พี่น้องเอ้ยรีวิวเฮือนไผ่หน่อยหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ผักขะยาบ่หรือผักหยัง
ไหน
ว่าใส่ผักหยังบ่
จักแล้ว
อันนี้ก็คือเฮือนไผ่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮือนไผ่ของบ่าวขวัญ
อ๋อ
ห้องกระตุนเย็นตี
ตรงนั้นก็คืออยู่
แกงเห็ดละโงก บ่าวขวัญขนมลายไหลนั่นพี่น้องเอ้ย
ข้าวแกงทั้งอย่าง
มื้อนี้ก็คล้ายๆฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งนะซะมวย
แม่น
เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง มื้อนี้ก็สงสัยฝนสิเทลงคือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ย
มีใครมาอยู่เลยนะ
แม่ใหญ่เพิ่นหูดังดีพี่น้องเอ้ย
ทำ
บอกลูกไผ่เพิ่นว่า สีไผ่ใหม่ๆแล้วซั่น เฮ็ดน้องมวยนี่
หอม ป้าหอมมาเลย
พุ่นนะ แม่ใหญ่บัดมินบัดลูกไผ่บัดหอม
มันกำลังแบบเรื่องๆนะมันทันแบบว่า
พูนเรื่องๆของสามวย <laughs> พูนมีแต่ตัวเรื่องๆเพิ่นว่า
เรื่องกินยำๆบ่
<laughs> เรื่องดำๆพี่น้องเอ้ย
มันเป็นหนามไหมมันบ่สุกจักเทื่อเด้อนี่
ก็พอดีแล้วซั่นนะ
มันทุกแล้ว ถ้ามันเหี่ยวมันก็ทุกแล้ว
แนวเฮ็ดละโงกมันเป็นอันนั้นอยู่แล้ว
บ่แม่นมันสิ หลอกแต่แหละ มันก็อ่อนแอแล้วแล้วน้ำย่อยสดๆอยู่หั่นแหละ
บ่าวขวัญนี่ก็สิท่ากินเห็ด ย่างของน้องมวยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วเฮาก็สิย่างมาสู่กับเผาไปกินเนาะเดี๋ยวมันจบคลิปไว้ <laughs> สิบ่ให้เบาควันกินเพิ่นว่าเฮาคือขี้เกียจเพิ่นว่า
คือเขียนแม่ไข่เนาะพี่น้องน้องมวย ผู้ใหญ่เพิ่นก็นั่งบ่ค่อยสะดวกสบายเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่า นั่งหลายก็ลอยแข้งลอยขาต้องเปลี่ยนท่านั่ง
กินข้าวก็บ่มีแขวยาก ปลาข้อย เฮ็ดปวกกินเห็ด
แนมมาดูน้องหมวยสิแคปหน้าจอเอาเพาะแม่
กินเห็ดปวกยาก
แนมมาดูแม่เพาะ
เออโดย
แคปหน้าจอเอาก่อน
สบายดีพี่น้อง
บายด
ได้กินข้าวกัน
ีทุกผู้ทุกคน
แขวบ่มีกินยากผู้เฒ่า
อยู่ไกลอยู่ใกล้
แคปหน้าจอ <laughs> กินตามสบายพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นก็ตกใจนิดน้อยหนึงได้ยินว่าสิแคปหน้าจอเพิ่นก็ <laughs> เพิ่นบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยแนว ผู้เฒ่าบ่เคยเล่นโทรศัพท์เนาะ เพิ่นก็ใช้โทรศัพท์กดปุ่มก็ยังใช้บ่เป็นพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่นี่ก็
ได้แต่กดเบิ่งโมง
อยากเบิ่งโทรทัศน์ก็บ่ได้เบิ่งซ้ำจานก็ตายเพราะจาน แต่ก่อนยังว่า
นอน
มีจานมีหยังเดี๋ยวนี้บัดจานตายเพิ่นบ่ได้เบิ่งหยังซ้ำ บ่าวขวัญก็บ่ได้ค่อยอยู่เรือนนะพี่น้อง ออกไปลกหญ้าลกคาเพิ่นแหละอยู่แถวไร่แถวนากับน้องหมวย
ที่จะจ้างมัน
แกง
แม่ใหญ่เพิ่นก็ไปหาตบเบ็ดตามเคยเพิ่น มื้อนี้ก็ไปแต่ว่าแม่ใหญ่
ไป
ไม่ได้ปรากฏสอง
โหเพิ่นได้ปลากดพี่น้องเอ้ยปลากด2ตัวบ่ ปลา
ตู้เย็นมันเป็นตู้เย็น
ปลากด2ตัวพี่น้อง
พักผ่อนบนโลกหยาฝุ่นมือจนแดงเจ็บ เล็บสิเน่าเลยนี่ เป็นหมอกระเน่าแต่ท้อนเล็บไปแล้ว ไปจังกระโด
น้องมวยกับผูลูกผูนั่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไฟจันไฟไม่เฮ็ด
ผู้ใหญ่เพิ่นก็อิ่มเหลือแต่แม่ใหญ่บาดนี้
อิ่มง่ายได้
เพิ่นกินข้าวแซ่บว่าซั่น
บ่ได้กินข้าวเพล
บ่ได้กินข้าวเพล
ไป ไปตกเบ็ดแต่เช้าพุ่น ไป ลืมกินข้าว
อิ่มแล้ว น้องหมวยก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้อิ่มเหลือแต่แม่ใหญ่คนเดียวบาดนี้เอ้าจัดการเลย บ่าวขวัญก็สิบ่หลายใหญ่ห่างคือกันพี่น้องเอ้ย ไผก็อิ่มกันเบิดแหละ เหลือแต่บ่าวขวัญยังบ่ทันกิน ผุนพ่อใหญ่เพิ่นก็ อิ่มกินน้ำกินใน ขาดแต่บ่าวขวัญนี่แหละพี่น้อง ยังบ่ทันกินข้าวน้ำหมู่
แล้วก็สิบ่ให้กิน
ก็สิบ่หลายใหญ่ห่าง
สิให้กินหาเลย
บ่าวขวัญก็สิได้ กินข้าวแหละพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องน้องหมวย เช่นเก่าเช่นเคยอย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
พอกันคลิปหน้าสบายดี